บทสวดพระคาถาเรียกคนสวดสามจบเสริมบาร,รมีเสริมโชคดีและเสน่ห์เมตตาพระคาถานี้มีคุณวิเศษดนบันดาลให้เรียกผู้คนมาได้ตามปรารถนาเหมาะกับการค้าขายการแสดงนักแสดงหรือต้องการผู้คนมาสนับสนุนในทุกๆด้านและเมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว ว่านโมพร้อมกันสามจบนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันทกาเรนะโอมัทฐาเอหิโอกาเสติหาหิภควาภิกขุนีเอหิมาเรโสอคัชฉติอหังปรินิพพานะยิสสามิอันทกาเรนะโอมัทฐาเอหิโอกาเสติหาหิภควา ภิกขุนีเอหิมาเรโสอคตชติอหังปรินิพพานะยิสสามิอันทกาเรนะโอมัทถาเอหิโอกาเสติหาหิภควาภิกขุนีเอหิมาเรโสอคตชติอหังปรินิพพานะยิตสามิ